ห้างโรบินสันในเครือเซ็นทรัลรีเทลฉลองยิ่งใหญ่ครบรอบ สี่สิบห้า ปี พร้อมตอกย้ำการเป็น เดสติเนชัน ที่สร้างความสุขในทุกๆวันของชีวิตครอบครัวไทย จัดงาน Robinson forty-five Anniversary ฉลองใหญ่เซอร์ไพรส์เยอะ พร้อมไฮไลท์สุดปังไม่ว่าจะเป็นแจกหนัก จัดเต็มรวมกว่า สิบแปด ล้านบาท ทั้งดีลโปรโมชั่นสุดว้าว อาทิ แจกรถ Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ และของรางวัลรวมกว่า ห้าร้อย รางวัลมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท และกิจกรรมสุดฟินมากมาย รวมทั้งโปรเจกต์เพลงสุดพิเศษ ช็อปฉ่ำทำถึง ที่จับมือกับศิลปินดัง อย่างป๊อก ภัสสรกร จิราธิวัฒน์ หรือป๊อก Mindset ชวนทุกครอบครัวมาร้องเล่นเต้นแชร์ และติดแฮชแท็ก โรบินสัน forty-five Year ให้สนั่นโซเชียล คลิปไหนโดนใจมีสิทธิ์รับคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาท เมื่อช็อปตามเงื่อนไขที่กำหนด จำนวนจำกัด และพบกับการกลับมาอีกครั้งของมาสคอต นกโรบิน สุดน่ารักและแลนด์มาร์คใหม่ที่จะมาสร้างสีสันให้กับครอบครัวในทุกภูมิภาค พร้อมร่วมส่งต่อโอกาสทางการศึกษาแก่น้องๆ ที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ผ่านการซื้อกระเป๋าผ้า Limited Edition และออกแบบโดยดาราหนุ่มฮอตอย่างเก้านพเก้า โดยมีสินค้าจำนวนจำกัด ตั้งแต่วันนี้ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้างโรบินสันทุกสาขา รวมทั้งทุกช่องทางการช้อปปิ้ง สุดสะดวกของห้างอีกด้วย
ห้าปีของโรบินสัน
อ๋อ ร่วมงานครบรอบ สี่สิบห้า ปีใช่ไหมครับ
สี่สิบห้าสี่สิบห้า
ครับผมก็ผมรู้สึกดีใจนะที่ได้เป็นตัวแทนในงานวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบว่าผมกับโรบินสันเนี่ยทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ว่าตั้งแต่แรกๆเลยที่ผมเข้าวงการเลยผมก็ได้ผมก็ได้โอกาสจากทางโรบินสันเนี่ยได้แบบว่าเชิญชวนมาออกงานตลอดทั้งงานต่างจังหวัดเองงานแบบว่าตามกรุงเทพปริมณฑล
อ่าฮะ
แทบทุกงานเลยแล้วก็มีงานแบบว่าพวก ซี เอส อาร์ อย่างเงี้ยทุกปีเลยครับรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเป็นตัวแทนวันนี้
สำหรับแบรนด์โรบินสันเป็นไงบ้างสำหรับเก้าเอง
สำหรับผมก็เป็นแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะฮะที่แบบว่าอยู่คู่คนไทยมา แบบว่าเวลาเราไปไหนมาไหนเราก็จะแบบว่านึกถึงโรบินสันตลอดเวลาเราอยากช้อปปิ้งเราอยากจะซื้อของใช้หรือว่าอะไรผมก็ผมคิดว่าคนไทยทุกคนเนี่ยคิดถึงโรบินสันตลอด
อ่า จริงๆเดี๋ยวหลังๆนี้โรบินสันก็ปรับ ตัวให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองมากขึ้น มีทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่
ใช่ ผมผมผมคิดว่าโรบินสันเนี่ยเราเขาแบบว่าเขาพยายามอัปเดตตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของแบรนด์ของเขาเองหรือว่าตามห้างของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเนี่ยเดินทางกับเดินทางกับเขามาตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่ผมเริ่มเข้าวงการผมก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบ เยอะมาก
ฝากเลยครับสำหรับแฟนๆใช่
ๆก็ครบรอบสี่สิบห้า ปีโรบินสันนะผมก็รู้สึก ดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนในวันนี้ผมก็ขออวยพรแล้วกันครับขอให้โรบินสันเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆแล้วก็เป็นที่รักของคนไทยเป็นนานๆ